ดวงวันเกิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดวงใหม่ชะตาชีวิตใหม่เปลี่ยนได้แน่นอน ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำชัดเจนมีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ตุลาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคม หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเรามีจุดแข็งจุดอ่อนข้อดีข้อเสียในเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้างถ้าเรารู้แล้วเราจะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้องไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจตรงกันนะครับคลิปนี้ลองมาวิเคราะห์ดูว่าลัคนาราศีพิจิกจะมีรายละเอียดใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก ตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวอังคารนะครับแต่อังคารตอนนี้โคจรตกในเรือนอรินะครับซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวเองทำอะไรก็หงุดหงิดทำอะไรไม่ค่อยได้อย่างที่ตนเองต้องการรู้สึกว่าเบื่อเซ็งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ติดติดขัดขัดร้อยแปดพันเก้าเลยหรือไม่ก็ตัวของคุณเองก็อาจจะมีเคราะห์มีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยการที่จะกระตือรือร้นหรือการ Active Action ในช่วงนี้มันเลยทำให้ลดลงไม่ค่อยจะ กระปรี้กระเป๋าหรือขยันเท่าที่ควร มีปัญหาความเบื่อความเซ็งที่ผมบอกตั้งแต่ต้น แต่ปัญหานี้จะหมดไปหลังพ้นกลางเดือนตุลาคมนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็รอเวลาที่จะให้ดาวดวงนี้โคจรย้ายไป ถ้าดูตามปฏิทินก็จะย้ายวันที่ 9 ตุลา ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 9 เนี่ย คุณก็ยังมีอารมณ์ที่ไม่ดีนัก หรือทำอะไรก็ติดขัด หรือทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่คุณคาดหวังอาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องอดทนรอให้ดาวมันย้ายก่อน และถ้าย้ายแล้วอาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะครับ มาโฟกัสในเรื่องของการงานดูบ้าง ตำแหน่งการงานของคุณเนี่ย ถ้าคุณยังทำงานอยู่ ทำงานกินเงินเดือน ทำงานประจำนะครับ การงานของคุณตอนนี้ก็ยังถือว่าลงตัว เพราะตำแหน่งการงานเป็นลาภในดวงชะตาของคุณ การเป็นลาภก็แสดงว่าการทำงานยังมีความราบรื่นอยู่ในตัวเอง อาจจะมีติดขัดบ้างหรือมีความเบื่อความเซ็ง เพราะว่าตัวของเราดาวของเราเนี่ยมันยังเดินไม่ค่อยดีนัก อาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อขี้เกียจหรือว่าไม่ค่อยขยันเท่าที่ควร แต่เนื้องานมันก็ยังไปได้ของมันด้วยดี แต่ถ้าคนที่ทำธุรกิจหรือทำอาชีพส่วนตัว งานของคุณตอนนี้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า การที่คุณเข้ามาแล้วคุณจะทำมันทัน เพราะว่าด้วยดวงของคุณเองดาวประจำตัว มันไม่ได้ให้คุณหรือให้ตำแหน่งที่มันดีต่อตัวคุณอยู่ในเรือนชะตาที่มันเสีย มันก็ต้องมีความรู้สึก เบื่อเบื่อบ้างนะครับ หรือทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าหงุดหงิดใจไปหมด มันไม่ได้ง่ายมาได้อย่างง่ายดาย แต่อาจจะต้องลงแรงลงเวลานะครับ เต็มที่หน่อย แต่ว่างานของคุณก็ยังโอเคยังราบรื่นอยู่ ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในช่วงนี้นะครับ การงานของคุณมันก็โฟลว์ไปตามคันลองไปตามจังหวะของมันนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหาย ถ้าคนที่อยากจะเปลี่ยนงานหรืออยากจะหางานใหม่ อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานหางาน ก็มั่นใจว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนี้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าโฟกัสไปที่การเงิน ตำแหน่งการเงินของคุณก็ยังให้คุณกับตัวของคุณ ถือว่าตำแหน่งของการเงินหรือดาวพฤหัสเนี่ยยังโคจรตกในเรือนของการเงิน และก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียว นั่นแปลว่าการเงินของคุณ ยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่ แต่ก็ต้องระวังครับ พอเวลาเรามีเงินมีทรัพย์เข้ามาในช่วงเวลานี้ จะมีคนที่จะมาขอหยิบขอยืม หรือขอความช่วยเหลือจากเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบางคน พี่น้องบางคน คนรู้จักบางคนนะครับ ที่สนิทและไม่สนิทเนี่ยจะเข้ามาขอความช่วยเหลือมาอ้อนวอนนะครับ ก็อยู่ที่ว่าคุณเองจะ ช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนแต่ผมอยากจะแนะนำว่าถ้ามี เงินเข้ามาในบัญชีของคุณแล้วอย่าคิดที่จะช่วยเหลือคนทุกคน ดูความเหมาะสมดูแต่ละเคสแต่ละรายนะครับว่าคุณจะช่วยเหลือมากน้อยแค่ไหนหรือบางเคสอาจจะไม่ได้ช่วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะถ้าช่วยไปแล้วในจังหวะเวลานี้อาจจะไม่ดีนักนะครับเพราะว่าอาจจะได้คืนช้าหรือไม่ได้คืนหรืออาจจะโดนชักดาบ บางคนอาจจะมีคนชักชวนมาลงทุนทำธุรกิจทำนู่นทำนี่ทำนั้นแล้วสัญญาว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่เวลาที่คุณลงทุนไปแล้วปัญหาเกิดขึ้นครับคือ 1 ไม่เป็นอย่างที่คิด 2 เงินจม 3 ละลายและโอกาสที่จะได้คืนเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นเรื่องยากสักหน่อยหนึ่งฉะนั้นคุณต้องคิดให้ตึกตรองถี่ถ้วนเลยทีเดียวถ้าจะลงทุนกับใครก็แล้วแต่ผมว่า จังหวะเวลานี้ยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับผมว่าเก็บเงินไว้ค่อนข้างจะชัวร์และก็ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับมาโฟกัสในเรื่องของความรักดูบ้างคนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยความรักของคุณตอนนี้มันอาจจะมีเรื่องเริ่มต้นที่จะมีปัญหากระทบกระทั่งความไม่ลงรอยกัน แต่มันยังไม่ได้ถึงกับว่าจะต้องขาดจากกันหรือจะต้องมีเรื่องแตกหักแตกแยกแต่อย่างใดนะครับ เพราะตำแหน่งดาวราหูเนี่ยเพิ่งจะมาเล็งที่ตัวของคุณเมื่อประมาณวันที่ 10 กันยาที่ผ่านมาแต่ราหูตัวนี้จะเล็งลัคนาคุณเป็นระยะเวลาประมาณ 1 ปีครึ่งอย่างน้อยจนถึงวันที่ 30 มีนา 2565 แต่การที่เล็งลัคนามันอาจจะทำให้ คนที่มีครอบครัวหรือคนที่มีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ยมีปัญหาความไม่ลงรอยมีปัญหากระทบกระทั่งมีปัญหาความระแวงมีปัญหาการนอกอกนอกใจต่างๆนะครับก็ถือว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ภายในระยะเวลาประมาณ1ปีครึ่งแต่ณวันนี้ก็ยังไม่ได้มีปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนคุณเนี่ยมันต้องพังทลายลงความสัมพันธ์ของคุณยังเป็นปกติอยู่นะครับเพราะว่าคู่ชีวิตของคุณหรือแฟนคุณตอนนี้ดาวมันจะมาช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจหรือในเรื่องของการงานเราบางเรื่องทั้งทางตรงและทางอ้อมช่วยเหลือทางตรงคือลงมือลงไม้ช่วยเหลือเราแต่ทางอ้อมเสริมดวงชะตาให้เรามีงานมีการทำได้อย่างมั่นคงแล้วก็ได้อย่างยั่งยืนเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าสำหรับคนโสดคนที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยผมมั่นใจว่าตั้งแต่ราหูย้ายเข้ามา เล็งลัคนาของคุณเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้เจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในชีวิตหรือเป็นตัวเลือกให้กับคุณได้แต่มันมาจากเรื่องของ สภาวะเรื่องงานของคุณอาจจะเจอกันในสถานที่ที่คุณกับเขาทำงานร่วมกันหรืออาจจะเจอในเรื่องของเนื้องาน connection ที่เกี่ยวข้องกับงานอาจจะทำให้เราได้รู้จักกับใครบางคนที่จะเข้ามาในชีวิตนี้ก็ลองเปิดใจดูนะครับยังไง story เนี่ยมันยังโอเคอย่างน้อยเป็นระยะเวลาประมาณราวๆ2เดือนเลยทีเดียวถ้าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอใคร ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เหมาะสม เชื่อมั่นว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ เรื่องความรักผ่านไป เรื่องของการงานผ่านไป เรื่องการเงินก็ผ่านไปแล้ว เรามาว่ากันในเรื่องของโชคลาภดูบ้าง ตำแหน่งโชคลาภของคุณในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ ยังไม่น่าจะมีโชคมีลาภให้คุณได้ เสี่ยงนะครับ ก็อย่าเพิ่งเล่นในเรื่องของการทุ่มเทในเรื่องของการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มากเกินไป เพราะยังไม่ใช่เวลาและจังหวะที่ดีหรือจังหวะที่เหมาะสมนะครับ ผมว่ารอให้พ้นหลังจากวันที่ 15 ตุลานี้ไปก่อน ถ้าคุณจะเสี่ยงโชค เชื่อมั่นว่าในช่วงเวลานั้น ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคแล้วได้ ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในเวลานั้น ก็มีโอกาสที่จะได้มาเหมือนกัน หรือ จะมีคนช่วยเหลือเรายามที่เราเกิดปัญหาเกิดเรื่อง ก็พอที่จะมีคนยื่นมือยื่นไม้เข้ามาช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่น่าจะกังวลใจก็คือเรื่องของสุขภาพของคุณก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณตกเรือนเสีย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่อย่างใด แต่ก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ เอาล่ะ สุดท้ายนี้ถ้าท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ โทรมาพูดคุยดูดวงส่วนตัวได้เลยที่หมายเลข 0992129463 ID Line ภูมิแอสโต3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับ หลังจากชมคลิปของผมนี้ครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานด้วย สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ